สวัสดีจ้า ช่องแม่น้อยนอร์เวย์ค่ะ วันนี้แม่น้อยพามาอัปเดต ดอกไม้ ดอกซากุระนอร์เวย์ใช่ไหมเขาเรียกว่าดอกดอกซากุระไหมนู่นนะเดี๋ยวแม่น้อยจะพาไปดูไปดูใกล้ๆเด็กลืมกระเป๋าไว้เหรอดอกซากุระบานแล้ว สีชมพู สีเดียวกับดอกตะแบกเลยเนาะ อันนี้ดิ อันนี้ อ๋อ เหมือนต้นเนียมเนียมสร้อยจัง เนี่ย คือต้นอะไร ต้นอย่างพี่น้องใบสร้อยๆปะนันต้นเนียมปะนันใบเนียมสร้อยเลยนะดูนะดอกไม้บานแล้วงามจังพี่น้อง งามคักเลย สีชมพูแม่น้อยหามุมสวยๆ มุมสวยๆ มาให้ดูนะนะ
Her. Og så, ok. Opp her til du ser det sølvtreet, og så litt til høyre så er det en ekstra. Ha det bra.
กลุ่มนี้มีสามต้น งามจัง งามจัง บานแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกไม้ตรงกลางตลาด งามจัง นะไฮไฮ คนต่างประเทศ ถามแม่น้อย เป็นคนมุสลิมแม่น้อยกลัว <laughs> เขาพูด ภาษานอร์เวย์ไม่ได้ พูดภาษานอร์เวย์บ่ได้ ถ่ายมุมนี้ ก็สวย เบิ่งมุมนี้ก็สวยเนาะจ้ะ ดอกไม้ หน้า ฤดูใบไม้ผลิ ดอกไม้บาน กลุ่มนี้มีสี่อย่างต้นนะห้าต้น กลุ่มนี้มีห้าต้น สองคนนั่นเขาก็มาถ่ายเหมือนกัน จ้า จ้าแม่น้อยก็จะขอจบคลิปไม่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปพาชมดอกไม้ค่ะ ค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ